ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงคุณค่าของการละหมาดซุนนะห์วันหนึ่งกับคืนหนึ่ง12 รอกะอัต นะครับหะดีษบทนี้รายงานจากอุมมุลมุมินีนอุมมุลฮะบีบะห์นะครับรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาอันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามามินอับดินมุสลิมินยุศ็อลลิลลาฮ์กุลละเยามิน ซินตัยนะอาชเราะห์รอกะอะตันตะตอวอันฆอยรอฟะรีฎะห์อิลลาบะนัลลอฮุละฮูบัยตันฟิลญันนะห์นบีบอกว่าไม่มีบ่าวมุสลิมคนใดที่เขาละหมาดวันหนึ่งกับคืนหนึ่งละหมาดเพื่ออัลลอฮฺตะอาลาเนี่ย12 รอกะอัตเนี่ย คือไม่ใช่ละหมาดฟัรดูนะครับละหมาดซุนนะห์ หลังหน้าฟัรดู12 รอกะอัตนึงเนี่ยเว้นแต่ว่าอัลลอฮฺตะอาลาจะสร้างบ้านให้แก่เขาหลังหนึ่งก็คือ2 รอกะอัตหลังมักริบ2 รอกะอัตหลังอิชา4 รอกะอัตก่อนดุฮรี2 รอกะอัต หลังดุฮรีแล้วก็2 รอกะอัตก่อนซุบฮี12 รอกะอัตถ้าพี่น้องละหมาด นะครับวันหนึ่งเนี่ยเราก็จะได้บ้านหนึ่งหลังแล้วเราละหมาดทุกวันแหละครับพี่น้องเราละหมาดทุกๆวันเลยนะครับไม่ขาดเลยละหมาดซุนนะห์12 รอกะอัตเนี่ยเราก็จะได้บ้านเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอันนี้คือคุณค่าของการละหมาดซุนนะห์วันหนึ่งกับคืนหนึ่ง12 รอกะอัต